นิยายเรื่อง เงาใจในคืนเงียบ ก่อนรับชม อย่าลืมกด ไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยค่ะ ตอนที่ สอง ระยะที่ใกล้เกินไป ที ชายวัย สามสิบห้า ปี ผู้จัดการฝ่ายการตลาด สุขุม แต่เริ่มสับสนกับความรู้สึกตัวเอง ลิน สาววัย ยี่สิบเก้า ปี พนักงานใหม่ แผนกสื่อสาร อ่อนโยน แต่เริ่มถลำลึก เมษา สาววัย สามสิบสาม ปี ภรรยาของที สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไป ก้อง ชายวัย สี่สิบ ปี หัวหน้าฝ่าย มองเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ แพร สาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อนร่วมงานของลิน ช่างสังเกต ชอบเก็บเงียบ เช้าวันถัดมา ที มาถึงออฟฟิศก่อนเวลา เขาวางกาแฟลง บนโต๊ะ พยายามทำตัวให้เหมือนทุกวัน แต่ใจกลับไม่อยู่กับงาน ภาพเมื่อคืนยังวนซ้ำอยู่ในหัว รอยยิ้มของลิน น้ำเสียงที่แฝงความห่วงใย และความเงียบที่อึดอัดเกินกว่า คำว่าเพื่อนร่วมงาน ลินเดินเข้ามาในออฟฟิศ สายตาของทั้งคู่ สบกันเพียงเสี้ยววินาที แต่ต่างคนต่างรีบหลบ เหมือนรู้สึกผิดโดยไม่รู้เหตุผล เมื่อวานขอบคุณนะคะ ลินพูดเบาๆ ขณะส่งเอกสารให้ เธอเว้นระยะห่าง แต่ความรู้สึกกลับใกล้กว่าเดิม ที รับเอกสาร มือของทั้งคู่แตะกันโดยบังเอิญ เพียงชั่วครู่เดียว แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงผิดจังหวะ แพร ที่นั่งอยู่ไม่ไกล มองภาพนั้นผ่านหางตา เธอไม่พูดอะไร แต่จดจำทุกอย่างเงียบๆ ช่วงบ่าย ก้อง เรียกประชุมด่วน ขอให้ ทีกับลิน รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ ต้องทำงานนอกเวลา และต้องไปดูสถานที่ด้วยกัน คำว่า ด้วยกัน ดังชัดในหัวที เขาพยักหน้ารับงาน ทั้งที่ในใจเริ่มลังเล เย็นวันนั้น ทั้งสองขับรถไปยังสถานที่จัดงาน ฝนเริ่มตกพรำๆ บรรยากาศเงียบ และชื้น เหมือนความรู้สึกที่ค่อยๆ ก่อตัว พี่ที ไม่ต้องฝืนก็ได้นะคะ ถ้าไม่สบายใจ ลินพูด ขณะมองถนนข้างหน้า ที ถอนหายใจ พี่แค่ ไม่อยากให้ใครต้องเข้าใจผิด เขาพูด แต่ไม่กล้าบอกว่าเขาเองต่างหาก ที่เริ่มสับสน เมื่อถึงที่หมาย ทั้งสองหลบฝน อยู่ใต้หลังคาเดียวกัน เสียงฝนดัง กลบความเงียบ ระยะห่างระหว่างกันแคบลง โดยไม่ตั้งใจ ลินเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ย ทีรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เขารู้ว่าควรถอย แต่กลับยืนนิ่ง โทรศัพท์ของทีสั่นขึ้น ข้อความจากเมษา วันนี้กลับดึกเหรอ ระวังฝนด้วยนะ ข้อความนั้นเหมือนดึงเขากลับสู่ความจริง ที่ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจหนักอึ้ง ลิน ยิ้มจางๆ ไม่พูดอะไร แต่ในแววตานั้น มีทั้งความเข้าใจและความเจ็บที่เริ่มก่อตัว คืนนั้น ทั้งสองแยกย้ายกลับบ้าน พร้อมความรู้สึกที่ยังไม่ถูกเรียกชื่อ แต่ชัดเจนขึ้นทุกทีว่า ระยะห่างระหว่างเขาและเธอใกล้เกินไปแล้ว